แล้วก็สีทอง แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรไม่สักนะ เฮ้ย ไปตามล้างพวกมัน มันจ้องดูพวกเรา หาพวกมันให้เจอไม่อย่างนั้นกูจะฆ่ามึง เอ้ย ไอ้เหี้ยเว้ย เฮ้ย นี่แหละคือบทเรียนที่ทำให้คนชั่วตาย สมน้ำหน้าจุดจบคนชั่ว นี่คือจุดจบคนเลวที่จะครอบฆ่าคน มึง ไป เหี้ยเอ้ย มึงผลักเหี้ยอะไรเนี่ยเอาฮะ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะไดโนเสาร์นี่มันตายเลยจริงๆเนี่ยเอ้ย มันตายจริงด้วยหนึ่งในพวกเรามันต้องตาย ดีจังเลย <laughs> เฮ้ยมึงจะยิ้มหาพ่อมึงดิไอ้ควาย โอ้ย มามึงไป เฮ้ย เอามึงไป ฉันจะปล่อยพยาบาลของฉัน กูไม่มึงปล่อยหรอก เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยของนี่ตัวร้ายมากเลย นี่มันคืออะไรกัน มันจะขยายร่างเลยทำอะไรไม่ได้แล้วมันทำอะไรไม่ได้ เยี่ยว เราจะเลือกทางไป เราจะต้องทางไปให้ดีที่สุดเพื่อความรัก ตอนนี้กำลังจะสูญสลายเพื่อไอ้มัน เราต้องไปหามันก่อนไม่งั้นกูจะฆ่ามัน กูรู้ว่าจะทำอะไรสักอย่างได้ ตอนนี้ บ้านเมืองกำลังกระสับกระส่าย แต่ตอนนี้กำลังจะดีขึ้นแล้วล่ะ เอ้ยมึงอย่ารู้ว่ามึงทำอะไรสักอย่าง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอามันไม่เอา เอา มึงออกไปเลย เฮ้ย ขจรศักดิ์ขจรศักดิ์ มึง เฮ้ย